สบายดีพี่น้องบรรยากาศ ปลิน ยามแรงๆอยากไปก็ไปแข่งขาไปติดกันหมอนี่ น่าลอย พอกันยามแรงๆพี่น้องเอ้ยย่างปลินน้ำเพื่อนบ้านกับพี่น้อง เฮาก็มีเพื่อนบ้านอันเดียวนี่แหละ เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน โอ้อุ้มลูกเอาไว้โอ้ยลืมเอาแพเจียแหละ แพเจียยังพอสวยนิดหนึ่งพี่น้อง โอ้ยอย่าตีงลูกลอย บัดทางยาม ก็จอยโทรมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่พอหับดอก หูกันอยู่ บ่ค่อยมีเวียกดอกเธอโทรมาหาลูก เฮาทำธุระอยู่ อย่ามากวน เนาะอีบอย โอ้ย ซ่า เฮ็ดหยัง ใส่ขี้จิรอ หลายบ่50โต ขุดมาขายให้หน่อยกว่าอยากป่นเด้ ยังนะบักอาปิดไทยหน้าบ่น่ะนะ ไปเบิ่งไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเด็กน้อยป.5จักอายุจักปีผู้ ไทยหน้าเอามึงเอาเอามึงเอา เฮียนไทยหน้าพี่น้อง กูเป็ดไก่เขาจะลอยลอยพี่น้อง ไปได้เซน มันคือเก่งแท้วะ กูยังเฮ็ดบ่ได้เลย แล้วมันเศร้าแดดเลยแม่กั้งจ้องเศร้ากั้งจ้องบ่เบิ่ง อ่ะ เลี้ยวพิษเบื้อง รถอันนี้บ่นักปานใดพี่น้อง เอาเลี้ยวไปยังทางนั้นอ่ะนะ มันขี้ต้มเนอกภาษา มันขี้ต้มมันเลยไทยยาก มันขี้ต้มวะ ถ้าบ่ขี้ต้มมันก็สิไทยง่ายกว่านี้อยู่
เอาไปไป
เป็นบ่เซน เด็กขยันพี่น้องเอ้ย
ย้อย
เด็กขยัน ผู้นักเรียนป.5จักปีภาษา มาเซนนี่11ปี เก่งบ่พี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยส้มเซยส้มเซยมึงสินอนลุกบ่ได้ดอกบักเซน
เออเบิ่ง
อย่าอยู่มันติลูก
ลมแล้ว
มาคืนมาไทยให้พี่
อยู่ทางไหนเดียว
ผู้ ให้พ่อไทยบังคับคือมาไทยให้เทิงพี่เซน ขึ้นมาไทยให้เทิงพี่มึงน่ะ
เออ
แดดแดดแดดไปแล้วก็
ดอก
น้องเซนคนขยันพี่น้องแอบไทยหน้าซอยพ่อครั้งแรก เด็กเพียงแต่11ปีเขาเรียนป.5พี่น้องเอ้ย เด็กขยันขันแข็งพี่น้องสวยพ่อไทยหน้าแอบไว้พี่น้องเอ้ย นั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยลูกสาวหน้าพี่น้องเอ้ย กำลังพี่น้อง ก็ติดนะเพียงเนาะก็ติดมึงอย่าหาเอารถมาดีดแขวก็ได้เช่น <laughs> เป็นไรพี่น้อง กำเลี้ยวก็เป็นมาภาษา ได้เบิดแหละ โอ้มันคือเก่งแท้วะ บักอ้ายอย่าไปใกล้อ้ายได้ ก็ติดพี่น้องเอ้ย คนขยันทั้งเลี้ยงแบ่เลี้ยงงัวอีร้อยอีร้อยอย่าติงลูก โอ้กำเลี้ยวก็ได้อีกรุ่นน้ำกันพี่น้องเอาใจสวยนะ เท้าพี่น้องเอ้ย เอาใจสวยบังคับหน่อยพี่น้อง โอ้ โอ้โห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 
เลี้ยว
กำเลี้ยวเลี้ยวหือหือหือ หือ
ครับ
โอ้พี่น้อง หือหือ สุดยอดเลย อย่าเลี้ยว
เลี้ยว
ห้ามกระยามัน ครั้งแรกอ้าวเฮียนเห็ดเฮียนทำ
อย่าไปตามทางนั้นสิ
เอาควายตู้ใส่ไทยพี่น้องเอ้ย สุดยอด
ในทาง
ระวังเด้อ เอาแอบควายตู้ใส่ไทยพี่น้อง อย่าหมอกเด้อ แอบควายตู้ใส่ไทยใส่คาด สุดยอดพี่น้องเอ้ย น้องเซนคนขยัน ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยอย่ายุ่งมันตีรถนะโว้ย ก็ติดพี่น้องเอ้ยก็ติดคนขยัน เฮาก็ อุ้มลูกจนลอยบัดแขนเลยพี่น้องเอ้ย อุ้มมาแต่เที่ยงอุ้มมาอยู่นี่บังเฮิงแล้วอู้ลอย อยู่ดีลูกหอยโรเต้มึงได้เฮ้ย บักหมอ บักหมอมึงคือเลี้ยวไว้แท้เฮ้ย
ไอ้มันคือห้องเลี้ยวด้วยเช่น เลี้ยวเลี้ยว
เช็ดเช็ดเอาแม่ภาษาเอาแม่ภาษา เกือบโรเต้หมอเด้ เอาอีก เอาใจสวยเด้อเพียงเด้อ มากินบ่น่ะ โมนี่ก็อยากไทยบักฮามสิไทยบ่ลูก บักฮามก็อยากไทย อยากไทยไทยนะนะแม่มือไหนสิไทยหน้าน่ะ บักนี่ก็จำบักเส้นนี่ยันได้เหียบห้อยอยู่บักเดียวนี่ คนขี้ดื้อ มันดื้อได้บักเซนกับบักนี่ก็ดื้อแค่แล้วกับบักเซนน่ะเด็กน้อยขี้ดื้อมันอยากอันนั้นได้ มันอยากสลาด
นากวงเฮาวงกะ
ดีมันก็ลงกาคือกัน ตำเลี้ยวก็ติดพี่น้อง พักผ่อนเฮากะอุ้มลูกพักผ่อนคือกันพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับอัน รางวัลเด็กขยันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ถูกสุดยอดเลย เอา ได้เรื่อง <laughs> มึงลุกมาได้ดอกมืออื่นนะมึงเช่น มึงไปบางนังกูได้น้ำกูมึงไปบางนังน้ำกูบ่ได้ดอกมือแรงนะ
เป็นยังนะ
ง่าย มึงสิปีงโตได้บ่
เป็นยังนะ
โอ้ยรออยู่ดีๆ
เออ
หายไปหอดอันน่ะจังเลี้ยว สุดยอดมันได้จังหอบได้ซองหอบได้นี่เนาะ โอ้ ย เหนาเอ้ย
ยังนี้พวกเรานะ
<laughs> จำสีดามึงแหละคุณ แม่นะแนมอยู่ได้แม่นะ บริกระพริบตาแม่เพิ่นอยู่อย่าพาเลี้ยวอย่าพาเลี้ยวไปอีกก่อน
ฮอด
มันฮอดผู้จังเลี้ยว
ไปจ้ะเอาไปเลย
ไปเลยโลด ลองมาดีดมึงอีกเด้อ
เออเบิ้ง เอาต้องนะ
นั่น พ่อกำเลี้ยวทับจัก เจ็บบ่ บ่มีเจ็บดอกคนขี้ดื้อ กำเลี้ยวทับมือได้อฮะ เบิ่งฮะ
เลือดนี่เด้นี่
เลือดยิ้มบ่น่ะ
อ๋อ มันเจ็บนี่
มีแต่บ่เจ็บ โอ้ พี่มาฮอดพี่จังเลี้ยวบัดนี้ออกอ้ายออกอ้าย
เออนอนน่ะจังเลี้ยวเข้าใจแล้ว
ผู้ปีหน้าสบายแล้วเนาะพ่อซ่า ปีหน้าย่านสบายอยู่ลูกชายก็ใหญ่แหละ อีร้อยสิไทยหน้าให้แม่บ่อีร้อยนี่ บ่ยอมพี่น้องเอ้ยเอาต่ออีก ละหอยโอ้ย อีร้อย ไปก็ติดอ้ายปะ มึงดูอ้ายนะ โอ้ เบิ่งดูลอย โอ้ย เฮ้ยเนาะ ปวดบ่เลยแขนนี่ รุ่นนำกันพี่น้อง ปูนปูน บ่ได้ธรรมดา
เดียว
หมอเดียวกับทะเบิงทำบักเส้นนี่กับทะเบิงหมอเดียวนะ โอ้ย
เรียบครับ
เลี้ยวเลย ในเรื่อง เด็กพอหาเกียมเซ็งพี่น้อง
เรียบ
เลี้ยวโห ในเรื่องในเรื่อง เป็นเลยเด้นี่ ใหญ่แข็งแห้งกว่านี้ก็โอเคแล้วนี่นะ ออกไหมออกไหม สิแล้วให้หนึ่งเดี๋ยวเส้น กูยอมมึงแล้วกูเห็ดบ่ได้ได้เส้น
เลยเลย บ่ยใช้พอดิ
พอเมื่อแล้วไปมาพอนะเมื่อสองมือ
เมื่อแล้ว
มามือหนึ่งก็เอา
เดี๋ยวไปถ่ายเอาเชฟนะแม่ถ่ายรูปเชฟรถนะเชฟไทยนานะ
ถ่ายเอาอ้ายมึงดูอ้ายไทยหน้านะพูนพูนพูนมันเหตุเบิ่งดู แขนหางรถไถ
เลี้ยวบ่พ่อ
เบิ่งพอสิเลี้ยวให้มันแข็งนี่มันเบิ่ง มาเบิ่ง เลี้ยวเด้อ
คักคักคักพี่น้อง เด็กขยันพี่น้องเอ้ย มา ไปต่อจนสิแล้วให้ได้พี่น้องเอ้ย บ่อยธรรมดา โอ้ย รออยากเบิ่งอ้ายเต้อยากเบิ่งอ้ายไทยหน้าอีกเด้มันหนักคือสิบ่รอดเลยพี่น้อง ป้าโถ คิดเบิ่งพี่น้องเอ้ย ปวดแขนเบิดเดี๋ยวนี้นะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อว่าสิกอติดให้เบิ่ง มันโดนๆอยู่พี่น้อง แต่คุณบ่ไหว ขอโทษขออภัยพี่น้องอุ้มลูกลูกโตจม ป้าโถไปโป้งนี่ก็แค้นนี่พ่อซ่าเอ้ยเพื่อสิอุ้มเมื่อฮอดอีกนี่นะ ลาเลยพี่น้องผู้พอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพียงเด้อ บ๊ายบายโอ้ไปกดเด้อเซนเมื่อก่อน
ไป